สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ พรหมจันทร์ และนางสาวสุดารัตน์ วุฒิยา วันนี้จะมาอธิบายหัวข้อการแก้ไขข้อผิดพลาดทางบัญชี ความหมายของการแก้ไขข้อผิดพลาดทางบัญชี เป็นกระบวนการที่ใช้ในการปรับปรุงข้อมูลบัญชี เมื่อพบข้อผิดพลาด เพื่อให้งบการเงินสะท้อนภาพที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ วัตถุประสงค์ จะอธิบายประเภทและวิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดทางบัญชี ความสำคัญของการแก้ไขข้อผิดพลาด รักษาความน่าเชื่อถือของงบการเงิน สร้างความไว้วางใจจากผู้บริหารและผู้ตรวจสอบบัญชี ปฏิบัติตามมาตรฐานบัญชี ประเภทของข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดทางการบัญชีที่พบบ่อย คือข้อผิดพลาดที่เกิดจากการบันทึกข้อมูลผิดบัญชี เช่น บันทึกค่าใช้จ่ายในบัญชีสินทรัพย์แทน ข้อผิดพลาดทางตัวเลข เช่น คำนวณยอดรวมผิดพลาด ข้อผิดพลาดจากการละเลยรายการ เช่น ลืมบันทึกรายการที่เกิดขึ้น ข้อผิดพลาดที่เกิดจากการบันทึกจำนวนเงินผิดพลาด เช่น บันทึกยอดเงินเกินหรือขาดไป วิธีแก้ไขข้อผิดพลาด ตรวจสอบที่มาของข้อผิดพลาด วิเคราะห์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ตรวจสอบเอกสารหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้อง การปรับปรุงรายงานบัญชี 1. การแก้ไขในงวดเดียวกัน การแก้ไขข้อผิดพลาดในงวดบัญชีเดียวกัน โดยการบันทึกการปรับปรุงใหม่ ตัวอย่าง หากบันทึกค่าใช้จ่ายในบัญชีสินทรัพย์ผิดพลาด เดิม เดบิตสินทรัพย์ 10,000 เครดิตเงินสด 10,000 การปรับปรุง โดยเดบิตค่าใช้จ่าย 10,000 เครดิตสินทรัพย์ 10,000
การย้อนกลับรายการ บันทึกรายการใหม่เพื่อยกเลิกรายการเดิม แล้วบันทึกรายการที่ถูกต้อง ตัวอย่าง หากบันทึกรายได้ผิดยอดจาก 5,000 เป็น 6,000 ยกเลิกรายการผิดโดยเดบิตรายได้ 6,000 เครดิตลูกหนี้การค้า 6,000 การบันทึกรายการใหม่โดยเดบิตลูกหนี้การค้า 5,000 เครดิตรายได้ 5,000 ตรวจสอบความถูกต้องหลังการแก้ไข ตรวจสอบยอดบัญชีที่เกี่ยวข้องหลังปรับปรุงว่าตรงกับความเป็นจริง จัดทำเอกสารประกอบ บันทึกเหตุผลและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขข้อผิดพลาด เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบ ข้อดีของการแก้ไขในงวดเดียวกัน ลดความซับซ้อน ไม่ต้องปรับปรุงงบการเงินย้อนหลัง เพิ่มความรวดเร็ว ข้อผิดพลาดถูกแก้ไขก่อนสิ้นงวด วิธีแก้ไขข้อผิดพลาด 2. แก้ไขย้อนหลัง แก้ไขข้อผิดพลาดในงวดก่อนหน้าโดยการปรับปรุงข้อมูลในงวดปัจจุบัน การปรับปรุงต้องทำการแสดงในงบการเงินที่แก้ไข การสื่อสารและรายงาน แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้ตรวจสอบบัญชี หรือผู้บริหาร บันทึกเอกสารการแก้ไขเพื่อเป็นหลักฐาน เก็บเอกสารหลักฐานเพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้ วิธีแก้ไขข้อผิดพลาด กรณีบันทึกยอดผิดประเภท บันทึกค่าใช้จ่ายสำนักงานในบัญชีเครื่องจักร การแก้ไข ยกเลิกบัญชีที่ผิดและบันทึกในบัญชีที่ถูกต้อง กรณีการละเลยรายการ การแก้ไข หากยังอยู่ในงวดเดียวกัน ให้บันทึกในสมุดรายวันทันทีโดยใช้วันที่เดิม หรือบันทึกในวันที่ปัจจุบัน โดยระบุว่ารายการนี้เกิดขึ้นในงวดที่ผ่านมา แนวทางปฏิบัติที่ดี สิ่งที่ควรทำ บันทึกปรับปรุงด้วยความโปร่งใส ใช้บัญชีแก้ไขชั่วคราวหากไม่ทราบข้อมูลที่ครบถ้วน สิ่งที่ไม่ควรทำ ลบหรือแก้ไขข้อมูลโดยไม่มีหลักฐาน ผลกระทบและข้อดีของการแก้ไข ผลกระทบ ปรับปรุงงบการเงินที่ผิดพลาด เพิ่มค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบเพิ่มเติม ประโยชน์ เสริมสร้างความน่าเชื่อถือ ลดความเสี่ยงด้านกฎหมายและภาษี การป้องกันข้อผิดพลาดในอนาคต ใช้ระบบตรวจสอบ 2 ขั้นตอน อบรมพนักงานให้เข้าใจมาตรฐานบัญชี ใช้เทคโนโลยีที่มีฟังก์ชันตรวจจับข้อผิดพลาด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ